ครับ วันนี้ลองมาดูคนแบบแน่นหน้าอก วิธีแก้ ง่ายๆ แก้เองได้ ใช้เวลาสักนาที 2 นาทีก็หาย หายใจสั้นแน่นหน้าอก ลองดูนะฮะ ถอดเสื้อแดก ถ้าแน่นหน้าอก ตรงใต้ชายโครงเนี่ย ลองเอานิ้วกดกดดูเบาๆ ถ้าเป็นก้อนปวด ให้เราใช้ปลายนิ้วเนี่ย แล้วขยับเบาๆ บนก้อนที่ปวดเนี่ย ขยับเบาๆ ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ มันจะรู้สึกว่ามันยุบลง ค่อยๆ ค่อยๆ คลึงไปเลย เนี่ย ยุบ นิ้วมันเริ่มเข้าไปได้เยอะ เนี่ย คลึงแล้วมันจะเป็นเนื้อนิ่ม แล้วตรงไหนปวดปวดตึงๆ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแถบด้านนี้ ด้านข้างซ้ายขวา แต่ก็เอาตามที่สัมผัสได้ มันจะเป็นก้อนแบบกด กด กดไปแล้วเหมือนตึงๆ เจ็บๆ หน่อยๆ เนี่ย ตัวนี้แหละ คลึงมันออก คลึงให้ท้องนิ่ม พอคลึงเสร็จลองหายใจดู โล่งแน่ๆ <laughs> ลองดูครับ ถ้ามีประโยชน์ก็